ว้าวน้องน่ารักมากเลยครับ อืมไปเลยว้าว ใครชอบ LOL อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับอ้าวสีสวยมาก Hello 안녕하세요 你好 สบายดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ และคลิปนี้เราจะมาทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ LOL ลูกอมเต็มเลย อ้าว มีรูด้วย โอ้ น่ารักมาก LOL Surprise Color Glow สีทอง มาแกะลุ้นกันแบบเร็วๆ ว่าเราจะได้อะไร ชั้นที่หนึ่งหุยได้คำใบ้สีชมพูและลูกอม ว้าว ว้าวชาดา มาเลยครับ ให้น้องกินนมหน่อย ปิดปิดปิดหมูติกินบ้างอืมอืมอืม ร้อนแบบนี้มากินไอศครีม LOL กันดีกว่าครับ มีพวงกุญแจด้วย ว้าว อืม ไวช็อกโกแลตกรุบกรอบพร้อมกับไอศครีมโคนครับ LOL Surprise สีดำ Black น่ารัก สีดำได้น้องน่ารักมากเลยครับ เอ้ยเปียกหมดเลย ฉันจะกินแกะ อ๋ออ๋อแต่กินไม่ได้อ่ะ ได้เดี๋ยวนี้เลยนะ เออเออ เออสงสัยน้องนั่งนานไปหน่อย อืม LOL กินได้ อืม ใครขอให้ทำตุ๊กตากินได้จัดให้แล้วนะครับ นี่กัดขาเลยอืมอืมขาน้องไปแล้ว ขาอืมแขน อืมอืมฉันฆาตกรรมน้องหรือเปล่า ฝากศพน้องไว้ด้านหน้านะครับ เพื่อความหลอน ขนม LOL Surprise ฟริง ว้าวทุกคนเหมือนตุ๊กตากระดาษเลย ใส่ขนมลงไป LOL หลอด อืมเป็นขนมข้าวโพดแบบนี้นะครับ อืม อืมเป็นกับนมอร่อย เพิ่มอรรถรสด้วย popping candy อู้คนเลยนี่ อืม นี่ดูดเป็นนมขึ้นมาก่อน เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะใครรู้ไหม อุ้ย ขนม นี่ใส่ลงไปอู้ นี่เหมือนเจาะลงไปเลยว้าย ลัว สดชื่นตรงตลับนี้ เป็นตัวปั๊ม ที่ปาดนี่น่ารักมากเลยสองข้างเลยครับสตรอเบอรี่ยักษ์ LOL Surprise ทุกคนได้เป็นตัวปั๊มอีกแล้ว เออเออ <laughs> สงสัยหมึกเยอะไป เทลงไปเลยอุ้ย ว้าวน่ากินมากเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้ครับ ใส่ popping candy ลงไปเลย ต้องมีตะเกียบมาช่วยคีบแล้วล่ะว้าวเป็นตะเกียบได้เลย เขามีของแถมด้วยอะไรเนี่ยอุ้ยสติกเกอร์ LOL น่ารักจะได้ไปได้จะได้ไปอ้านี่หมดแล้วจะได้ไปดิ อุ้ยได้มาแล้ว อืมอร่อยเข้ากัน อืมใช้เป็นหลอดได้ด้วย อืม อืม mix น้ำรวมกันว้าวสีสวยมากคนให้เข้ากันเลย gummy LOL น่ากินมาก อืม อืม กินของหวานแล้วอย่าลืมไปแปรงฟันกันด้วยนะครับ กระเป๋า LOL ว้าวลูกอมช็อกโกแลตสติกเกอร์เพียบเลยใส่เม็ดลงไป อ้าวไม่เกิดอะไรขึ้นเลย อุ้ย อุ้ยยางลบ LOL น่ารักมากใส่ลงไปในน้ำนมของเราว้าวมีรูปหน้า LOL ด้วยตุ้งอืม อืม อร่อยคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย